ก็ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ C Toy Story นะครับ ก็วันนี้จะเล่นพันโชว์ให้ดูนะครับ ก็ของส่วนโปรโมชั่นจะมี S2 จนถึง S7 เลยนะครับ ก็ S2 ก็จะได้เติม 50 บาทได้ 10 เซตแล้วก็จะได้กล่องS3 S4 S5 นะครับ แล้วก็เติมละ50 บาทก็จะได้กาชานะครับ 10 ลูกคุ้มมากผมเปิดกล่องนะ เปิดกาชา แล้วก็ VP เติม 300 บาทจะได้ VP 10 นะครับรีเลือด 3%นะครับ ตัวละครก็จะมีเซตพันกับ S7 แล้วครับ ส่วน เติมเงิน50 บาทจะรับชื่อไทย1สิทธิ์นะครับ ก็เติมเงิน 300 บาทจะได้รับชื่อ4นะครับ ก็ คลิปนี้ผมเล่น VP 11 นะ เติมสะสม 3,000 บาท แล้วก็เลือด 5%ดูดไว้ 50%นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวละครไม่ปรับลงนะ เล่นได้ 3 โปรโมชั่นนะครับ ตัวส่วนตัวเช่าก็เยอะมากนะครับ ก็ตัวเช่าก็โกงเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันใน คลิปกันดีกว่าไปเดี๋ยวผมเปิดกาชาให้ดูด้วยไป let's go
ไม่ work เท่าไหร่ เฮ้ยเปล่าอะไรอะ ป๊อปปี้ออกมาไหนวะทุกคน
หมอใจมาก
ตก what the fuck
ถามพี่ครับ
นัวเลย
เอาแล้วพี่ไปไหนอ่ะ
เฮ้ย มีตัวสูงมาจากไหนวะ ผมไม่มีว่ะลืมเปิดกล่องเหรอเดี๋ยวผมค่อยเปิดกล่องนะ โอ้มันโดดไม่ได้วะ ผมไม่มีมีดโดดสูงเดี๋ยวผมค่อยเปิดกล่องแล้วกัน โอ้โหซองอะไรวะโคตรแรงเลย มันมีซองแรงกับพวก S6 ด้วยเหรอทุก S7 ด้วยเหรอ โอ้โหไม่เข้าเลยมีด ไม่เข้าเลยวะ เดี๋ยวผมก็เปิด กล่องแล้วกัน ของหมดค่อยเปิดนะ ใครมันขยันติ้มมาวะ รับเตียน ผมรับตีแล้วเพื่อน ไปเดไปเดน้ำเดน้ำเด กลัวว่ะ ผมไม่มีโดดสูงไม่มีดาวอะไรเลย ยังไงวะ นัวเลย มันเอากู ไหวอยู่น้อง ไหวอยู่น้องแต่งน้อง ยังมีเหล่าเลยมีเข้าดาเมจเข้าที15ได้ปืน S7 ว่ะ ชิว ยิงรัวป่าวะน้อง น้องยิงรัวป่าวะ เดี๋ยวผมไปเปิดกล่องไม่หนึ่งดวน มาเดี๋ยวผมตัดตอนไปเปิดกล่องแป๊บ ตอนนี้อยู่โซนแล้วเดี๋ยว70กล่องเปิดกาชาก่อนว่าจะได้อะไรมา เราจะได้มีดโดดสูงหรือเปล่าแล้วก็ไปลุยกันเลยในเวล6เอง2แล้วก็เวล8ตัวเวล9แล้วก็ let's go เลยครับ ได้ตัว S7 ว่ะ อุ้ยได้ตัว S7 S7 แล้วก็ S6 แล้วก็ S5 ไอ้นี่ใครก้มอะไรเนี่ยอยากได้มีดโดดสูงว่ะ ได้หัวละ เฮ้ยตอนนี้ขาดปืนใช่ปะ ตอนนี้ขาดปืนเว้ย เราได้พันมาละเราได้หัวตัวมาแล้วนะ เราได้หัวตัวแล้ว เราได้หัวตัวมาแล้วหัวตัวมาแล้วไปต่อ มีดโดดสูงไม่ออกเลยเหรอวะ ว่าได้พกละครบเซตแล้วก็ได้เป่าอะไรมาเนี่ยแล้วก็ได้กาชัยหนึ่งลูกมาวะ วิ่งไว ถึก2โอเค ได้เป่าแล้วเว้ย มีดโดดสูงมาหน่อยดิ มาแล้วที ได้มีดแล้วได้มีดแล้ว นี่จูง่ายหน่อย ผมเล่นง่ายหน่อยอย่างงี้ ชิวเลยนะผมชิวเลยตอนนี้ ผมชิวละ ใครเทรดอะไรครับเป็นน้องๆโอ้ได้หัว S7 2หัวเลยวะ ได้หัว S7 2หัวเลยเนี่ย เหลือกี่ลูกวะเหลืออีก33ลูกเปิดให้หมดเลย ไม่ออก S7 ออกวะปืนออกละ ขออีกสักนึง โอ้โหไม่ออกเลยวะทุกคนเกลือ เทลูกเลยเอ้ยครบ3เซตพอดีเนี่ยครบเลยใช่ไหม ขาดตัวว่ะ ขาดตัวเปล่าวะไม่ใช่ขาดตัวนะ ขาดตัวจริงด้วย ไม่งั้นครบ3เซตพอดีนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปนัวโซนดีกว่าน้อง ว่านะขอดูกันครบ3เซตพอดี ก็บอกอยู่ไหนก็มานี้นะทุกคนเปิดกล่องนะก็คุ้มอยู่นะได้ผ่านมาเกือบ3เซต ตัว X7 ไม่ครบขาดตัวหนึ่งนะครับก็วันนี้เดี๋ยวไปเจอกันโซนต่อนัวโซนต่อเลยทุกคนไป let's go
มารอมาดักมาดักมาดัก
มาโดน ต่อเลย นัวใหม่เลย ไอ้เหี้ยแตก
เฮ้ยมันดักนะ
เอียน
ไอ้น้อง
พี่เอาพี่
ลุมอะไรเนี่ย
รอ
ว่าไงครับว่าไง
เอ็มโดดเลยเหรอเดี๋ยว
พี่บวกค่าสองตัวพี่
โดนลุม
มาเนี่ย
ผมโดนบวกค่าสองตัวพี่หนีพี่บวกค่าเต็ม
มัน
แลกปืนนะครับเหรอ
เลยพี่ บวกค่าก็สอง
ไม่เอาครับผมขายครับขายปืนค้าครับขายปืนค้าครับไม่เป็นไรไม่ขายราคาเท่านั้นอ่ะ ไอ้เท่านี้เท่านี้
โอ้ตก
มีปืนค้าพร้อมเป่าขายครับเหรอเฮ้ยมึงมานี่กันนี่เพื่อนมานี่กันนี่
โอ้ตก
พี่หลังพี่หลัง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 อยู่ หลังอยู่หลัง เห็นอยู่ อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้แหละ
โดน ตุ่มโดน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 ตุ่ม
มาแล้วพี่มาแล้ว
ไปไหนวะ
มีปืนครับพร้อมเป่าขายครับมีปืนครับพร้อมเป่าขาย
อันนี้
อยู่ข้างบนกันนะผมไม่มีมีดอ่ะ
เอ้ยเล่นตึกดีกว่า
มีที่ยังมีที่ยัง
ไปมีที่มาเลย
ขอยิงมันตุ่มย้อนยิงมันตุ่ม
มีที่มีที่มั้ยเนี่ยพี่
ไปดิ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 
ไอ้หัวตี้พี่เขาไปที่นั่น
เลขอะไรเลขอะไร
ไม่โดด
เบอร์11อ่ะเขาพี่ก็
โดดมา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 
เอามี ตีแล้วตีแล้ว
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
นี่
ที่ไก่มันยิงฟรีไว้ไม่ใช่อะไร ได้
ไอ้เหี้ยกูติดบั๊กเฮ้ยยิงโล่ให้หน่อยสโลว์ ไอ้เหี้ยเจ็ดแม่งบวกกันไม่เห็นกูอีก ไอ้เหี้ยเกือบตาย
เราไปด้วยกันเราจะเป็นได้
โอ้ในดีที่เราไม่เลย จะขึ้นดีขึ้นดีไอ้หนุ่ม
กูหาลมกันอยู่
ซองมันแรงอย่างวะ
มีครับขายครับว่าราคาถูกเลย
คนอยู่ก็ดีก็ดีมันจะ
ยิงอะไรยิงไก่มา
ยังจะตายอ่ะ
มีครับขายราคาถูกเลยนะครับ ครับขายราคาเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหไก่ยิงฟรีเฮีย
ก็คือแต่
ไก่ง่าย
ไก่ยิงฟรีอ่ะ
มีครับขายมีครับขาย
พี่อย่ายิงผมเลยวิ่งขอร้องโอ้โหของหมด
เริ่มมีกินแล้วนะ ตอนแรกไม่เคยหรอก ตีเราโอ้ นะเว้ยไหนเนี่ยตีนะ
สวยเนาะ
เจ็บแตกแล้วเพื่อน
เออเจ็บแตกอ่ะ
มีคุณครับ
ไม่แตกตอนกูอยู่
มีคุณครับขาย
แตก
มีคุณครับ
ไม่แตกตอนกูอยู่
คุณเมช ผมไม่ได้หัวตัวนะครับผมไม่ได้หัวตัว
มีคุณครับขายครับเฮ้ยใครอยากจะความบริกูของแต่ง
อ่ะ ผมไม่ได้หัวตัวเพื่อน
เรื่องผมอะไรอ่ะชุดอะไรอีกอ่ะชุดอะไรอ่ะ น้อง
เฮ้ยใครเก็บเซ็ตกูได้อ่ะ
ไป
W ไอ้สัตว์
ผมยิงแตก
เฮ้ยเอาเซ็ตมา
โทษให้ผมหน่อยอ่ะผมแตกเหมือนกัน ครับ
มีปืนเอ้ยมีปืนค้าขายครับมีปืนค้าพร้อมกระเป๋าขาย
อันนี้ผมขายให้มาดิ
ฮะ มีปืนค้าพร้อมกระเป๋าขายครับ
ฮะ
ไป
ยิงแตก
ผมก็แตกโป๊ก
ค้าพร้อมกระเป๋าขาย
โอ้เจ็ดมาโดดแล้วพี่
ไม่ต้องกระโดดใส่ดิ
ใส่ไอ้หลังพี่หลัง
รอบหน้าชุดให้ครับ
ขอโทษพี่ขอโทษพี่
เอาโดนเกียนชนอะไรวะผมก็เสียของแล้วเว้ย ผมงั้นแบ่งกัน
อะไรวะกูมัวแต่อ่านนี่อยู่
ไปสองทุกคน
มีปืนเจ็ด
ชิวๆแล้วกัน
มีปืนไม่ขายขายบ้างวะ มีปืนค้าขาย
เท่าไหร่เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่
มันขายเท่าไหร่นาย
ดูมันเล่น
อย่างแรงเลยปืนค้ามันดีเลยนะเด็ก
ขอยังไม่หมดนะ
มันมีคนในที่ว่ามันขายราคาเนี้ยมาดูดิ
มันบอกอะไรวะตรงไหนตรงไหน
กระโดดมานี่กระโดดมานี่
บอลบอลบอล
เฮ้ยฮัลโหลปืนค้ามันขายเท่าไหร่วะ
บอกไอ้ แกโหลเลยแก
ดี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 
เขาบอกว่าเท่าไหร่วะ
ดี
มึงซื้อไหมเนี่ยเอ
ไม่ซื้อไม่ซื้อผมถามไม่เฉย พี่จัดเลยมึงลองเก็บดูพี่จะยิงมันผมเลยใช่เลย
มึงให้มันยิงก่อนมึงให้มันยิงก่อนมึงขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่งยิงดิมึงขึ้นมาก่อนดิ
อย่างโง่ดิเพื่อน
มานี่ดิ ให้มันยิง
หนึ่งสองสาม
เนี่ยตัวเดียวเดียวเดียวไม่หยุด
มันดี
อย่าหยุดไอ้ก่อนอย่าเพิ่งไป
มันดี มันดีมันดีมันดีโหลมันดี
ไป ลุมตัวเดียวกันนะเว้ย
มันลงหมดแล้วเหี้ยมันลง
มันโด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 นมาห้าโดนมาที่โดนมาโดนมาโดน ไอ้พวกกันอยู่โหลมาที่
เพื่อนไปอยู่กันได้วะ
เพื่อนไปไหนวะรู้นะ
เดี๋ยวมาแล้ว เก๋เพื่อนเก๋เพื่อน
โอ้ยเจ็บได้
เพื่อนเรามาดิข้างในอ่ะครับ
เก็บได้มั้งอ่ะ โอ้ยที่กูลงมาเอาสินค้าหมดเลย
แต่พี่ปล่อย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 พี่ปล่อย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  หลังพี่หลังมันนะ
มาดิ
ระหว่างนี้บวกห้าบวกห้า
มันห้าวใหญ่
บวกห้าตัวเดียว ห้าตัวเดียวบวกห้าตัวเดียว บวกห้าช่วยกูหน่อย
ผมเจ็บมาพี่
ดิมาแล้วออกมาแล้ว
เอามาดิ
ไม่ยิงไม่ดิไม่ยิงหลบง่ายแค่ยิงกันเองหมดเลย
เอ้ยยิงมันไม่ได้ยินเสียงเลย
ยิงก่อนยิงก่อนพี่หยุดยิงก่อนหยุดยิงหยุดยิง ไม่ต้องตามแม่งไรแย่มองไม่เห็น พี่ไปตาม6 7ด้วยไปตามบวก5ตัวเดียวนะ
ครับ
มันก็ยิงมึงมันก็ยิงมันอ่ะ
แม่ยิงห้าจัดเลย
อยู่ใน
แม่งดิวิ่งฝั่งแม่งดิ
จะแตกเพื่อน
ถังมัน
อยู่ไหนวะยิงงงนะ
ไม่ได้ยินเสียงพุกเลยวะ
เยอะเกิน
เดี๋ยวชิปฮะ
บวก7ยิงไหนพี่บวก7ยิงกันแล้วพี่
โอ้โหหัวทุกเม็ดเลย
แล้วอยู่ชั้นล่างชั้นล่างสุดเลย
มันกี่ชั้นล่างมันกี่ชั้นล่าง มันยิงกันเหรอว่ามันยิงตีเหรอวะ
เพื่อนอยู่บนชน
หินสองหินสอง
ตายเลยแหละตาย ตรงนี้อยู่
ไอ้เหี้ยไม่น่าถามอ่ะ นี่มันก็ดีอยู่แล้วมึงอ่ะ
นี่อยู่
บอกให้ถาม
ไม่ได้
ตัวขา
ตาย
เอ้ยมันอยู่บันไดแดง
ตามมึงสุดสัตว์ ตามมึงสุดสัตว์
ฟ้าไปดิพี่
ไปตายแล้วตายแล้วเท่านั้นตรงนั้น
โอ้โหเอ้ย
โอ้โห
ตามมึงสุด
มันอยู่ข้างล่าง
อยู่บนตาย
ไปไหนละ ตัวหกไปไหนไอ้บวกเจ็ด
เดี๋ยววะ
มันอยู่ไป
ไอ้เจ็ดอะเจอละหน้าผมนะ
ลงมาล่างแล้วเนี่ย
มันหายตัวว่ะ
เป็นไงมันแตก ข้างล่างเรื่องแตก
ไปแล้วอยู่ ไปแล้ว
ฮ่าฮ่า
ผมวิธีละเราต้องสุดท้ายมันดีกว่าไหม
สวัสดีครับ
มันอยู่ตรงเนี้ย
ทิเชล
พี่หาที่แอบเลยพี่หาที่แอบเลยมันก็บวกเนี่ย
แบ่งกันผมได้หัวตัวไง
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้กันเนี่ย
อันนี้มันนี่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 
พี่แอบหาที่แอบเลยนี่
รอบวกกันเราค่อยเอา
แอบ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 
โอ้ค้าง
พี่เอาตัวแกล้งมันก่อนนะ
โอ้ค้างเลยทุกคนเก็บของ
ขึ้นมาดิพี่ขึ้นมา
อ๋อไม่ตายนี่หว่า โห ไม่ตายเลยเหรอวะ ซองแม่งแรงกว่าเหรอ ผมไม่รู้อ่ะ ผมโดนเอาเปรียบเนี่ยไม่รู้เลย ไม่แตกหรอกไอ้เหี้ย ถ้าผมวัดดีๆอ่ะ ถ้าผมดีๆไม่แตกหรอก ผมจะตายตอนไหนวะโหลเปลี่ยนโล่เลยก็ได้ครับเปลี่ยนโล่เลยโล่ธรรมดาเลย มาไม่แตกใช่ปะโล่ธรรมดาเลย วัดกันไปเลย เปลี่ยนโล่หน่อยเปลี่ยนโล่เปลี่ยนโล่หน่อยเปลี่ยนโล่ มาเลยมาเลย ตรงนี้เลย มาวัดเลย เฮ้ย เกือบตาย ลืมดูวัดแบบเบลอๆ ไม่ออกมาเลย อะไรเนี่ยไม่วัดเลย โอ้โหไม่วัดเลยอะไรวะ โอ้โหมุมร้อยไปเนี่ยเหรอครับ โอ้ อะไรของเองนะ มุมร้อยมาแล้ว มาเด็ ถึงกระดิดอ่ะ โอ้ซองโคตรโกง โคตรซองโกงกันเนี่ยทุกคน damage 4,000พวกอ่ะก็4,000เท่ากันเนี่ย อ๋อมันเท่ากันนี่หว่า ได้อยู่ แต่ผมชอบเล่นพกว่ะเหมือนพกล่างง่ายไปรอคนมาต่อแล้วกัน